สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับสู่การดูดวงรายวันกับหมอแพรพรายประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้หมอจะขอพาทุกท่านมาเช็คพลังงานประจำวันทั้งเรื่องการเงินความสัมพันธ์สีมงคล และคำแนะนำดีๆ จากจักรวาลสำหรับคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์วันนี้คุณจะรู้สึกมีพลัง และความมั่นใจเป็นพิเศษเหมาะกับการเริ่มสิ่งใหม่ หรือวางแผนระยะยาวการเงินมีโอกาสได้รับรายได้พิเศษ หรือมีโชคลาภจากการเสี่ยงเล็กน้อยความสัมพันธ์คนโสดอาจได้เจอคนถูกใจส่วนคนมีคู่ควรใส่ใจคนรักมากขึ้นพลังสีที่ควรสวมใส่วันนี้คือเขียว เสริมความสดชื่น และโชคลาภคำแนะนำคือให้ใช้พลังงานอย่างสร้างสรรค์อย่ารีบร้อนตัดสินใจเรื่องสำคัญ คนเกิดวันจันทร์วันนี้อาจรู้สึกเหนื่อยล้า หรือมีเรื่องให้คิดมากแต่หากตั้งสติจะผ่านไปได้ด้วยดีการเงินต้องระวังเรื่องค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดอาจมีคนมาขอความช่วยเหลือทางการเงินความสัมพันธ์มีโอกาสได้พูดคุยปรับความเข้าใจกับคนรอบข้างสีมงคลคือขาวช่วยเสริมความสงบและชัดเจนคำแนะนำคือให้พักผ่อนและอย่าแบกปัญหาไว้คนเดียว สำหรับคนเกิดวันอังคารวันนี้จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตโดยเฉพาะเรื่องงานหรือโปรเจกต์ส่วนตัวการเงินมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเรื่องรายรับเพิ่มเติมความสัมพันธ์คนโสดมีเกณฑ์พบรักจากการทำงานหรือกิจกรรมร่วมกันพลังสีที่ควรสวมใส่คือน้ำเงินช่วยเสริมความมั่นคงและคำแนะนำคือกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงหรือเปิดรับสิ่งใหม่ ฮ่าฮะ คนเกิดวันพุธวันนี้เน้นเรื่องการติดต่อสื่อสารและการเดินทางอาจมีข่าวดีจากแดนไกลหรือเพื่อนเก่าการเงินอยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสได้เงินจากการเจรจาต่อรองความสัมพันธ์คนรักอาจมีเรื่องให้ปรึกษาหารือกันมากขึ้นสีมงคลคือเหลืองช่วยเสริมเสน่ห์และความสำเร็จคำแนะนำคือเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น สำหรับคนเกิดวันพฤหัสวันนี้จะมีแรงบันดาลใจใหม่ๆในการทำงานหรือเรียนรู้สิ่งใหม่การเงินต้องระวังเรื่องลงทุนหรือการใช้จ่ายเกินตัวความสัมพันธ์คนรักอาจมีเรื่องให้ต้องปรับตัวเข้าหากันพลังสีที่ควรสวมใส่คือม่วงช่วยเสริมสมาธิและสติปัญญาคำแนะนำคืออย่ากังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง คนเกิดวันศุกร์วันนี้เหมาะกับการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีทั้งในที่ทำงานและครอบครัวการเงินมีโอกาสได้รับของขวัญหรือผลตอบแทนจากความพยายามความสัมพันธ์คนโสดอาจมีคนเข้ามาทำให้หัวใจเต้นแรงสีมงคลคือชมพูช่วยเสริมเสน่ห์และความสุขคำแนะนำคือแบ่งปันความรักและความเมตตาให้กับคนรอบข้าง สำหรับคนเกิดวันเสาร์วันนี้คุณจะมีความคิดสร้างสรรค์ และแรงบันดาลใจในการทำสิ่งใหม่ๆการเงินมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีหรือผลกำไรจากการลงทุนความสัมพันธ์คนรักอาจมีเซอร์ไพรส์หรือกิจกรรมสนุกๆร่วมกันสีมงคลคือแดงเสริมพลังใจและความกล้าคำแนะนำคือกล้าที่จะเป็นตัวเองและแสดงออกในสิ่งที่เชื่อมั่น คติสอนใจจากจักรวาลวันนี้ เมื่อใจสงบสติจะนำทางให้เห็นทางออกเสมอจงใช้ดวงเป็นเพียงแสงนำทางแต่ปลายทางนั้นคุณคือผู้เลือกเราจะพบกันใหม่ในพรุ่งนี้จากจักรวาลสู่ใจคุณสวัสดีค่ะ